สวัสดีครับทุกคนผมเจครับก็วันนี้เราอยู่ในเกม MWT Tank Battles อีกแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง Thermal กัน นะครับเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าพี่ครับ Thermal มันปลดล็อกยังไง มันทำยังไงถึงจะปลดล็อกได้ครับพี่ผมอยากใช้มากเลยได้เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนปลดล็อกกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย Thermal ไม่ได้มีทุกคันนะครับ Thermal เนี่ยจะมีแค่บางคันบางลำเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ถ้า tier 4เนี่ยจะมีเกือบทุกลำนะครับตอนนี้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าลำไหนอาจจะไม่มี นะครับบางทีเป็น tier 4ก็ไม่มีก็มีนะครับบางลำนะ ซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยครับอย่างแรกเลยเราไปที่โมดูลก่อนก็คือช่องอุปกรณ์เองครับกดเข้าไป ซึ่งพวก thermal เนี่ยครับโมดูลส่วนใหญ่จะอยู่แถวล่างสุดครับ ถ้าเป็นซู 57M จะเป็นตัวนี้ครับผมสถานีตรวจจับ สถานีตรวจการ ด้วยแสงอาจจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่ง เวลาเราปลดล็อกตัวนี้เราก็สามารถใช้ thermal ได้นะครับ ซึ่งแต่ละลำเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ สมมุติว่าลำนี้เนี่ยจะสังเกตว่าพี่มันมีแค่อันเดียว แต่สมมติว่ามีแค่อันเดียวเนี่ยครับก็จะมีอีก 2 กรณี คือกรณีแรกก็คือ จะปลดล็อกแค่ Night Vision นะครับ ในกรณีที่2เนี่ยก็คือปลดล็อกทั้ง Night Vision ทั้ง Thermal เลยนะครับ มันจะมีแค่บางลำที่มันจะแยกกันนะครับ อย่างเช่น มาดูตัวนี้เป็นรถถังครับผม M1A1A บามแล้วกันเนาะนะครับกดไปที่โมดูลจะสังเกตว่ามันจะมี 2 อันเห็นไหมครับ แถวล่าง จะมีกล้องมองกลางคืนกับ ศูนย์เล็งจับภาพความร้อนนะครับ จะสังเกตว่ามันแยกกันสำหรับ Night Vision และก็ Thermal เนาะ ซึ่งหลังจากเราปลดล็อกโมดูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงมุมขวาบนเราจะมีรูปพระจันทร์อยู่เนาะนะครับ เวลาเรากดรูปพระจันทร์กดหนึ่งทีนะครับ จะเป็น Night Vision สำหรับคันที่มี Night Vision นะครับ และกดอีกหนึ่งที่จะเป็น Thermal เนาะ นะครับ ซึ่ง2โหมดนี้เนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ เราพูดถึง Night Vision ก่อนละกันโหมด Night Vision นะครับ ไม่มีข้อดีเลยเลย ผมมองว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์อยู่ตอนนี้นะครับยังหาข้อดีกับมันยังไม่ได้เลย สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือ thermal นั่นเองครับ เป็นสิ่งที่ถ้าใครมีเนี่ยจะทำให้การเล่นรถถังของคุณนั้นดีขึ้นมากๆแน่นอนนะครับ ไม่ใช่แค่รถถังทั้งหมดเลยทั้งเฮลิคอปเตอร์และทั้งเครื่องบินนะครับ ถ้ามีโหมด thermal ก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ เล่นง่ายยังไงพี่ นะครับ สมมุติว่า เรามีเครื่องบินล็อกมาใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยเราจะกด smoke สมมติมี missile ยิงใส่ผมใช่ไหมครับ กด smoke ตุ๊บ ถ้าเราไม่มี thermal เนี่ยเราก็จะไม่เห็นนะครับว่าศัตรูอยู่ไหนเลยครับสมมติเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมว่าเราไม่เห็นเลยกดซูมก็เห็นนิดหน่อยนะครับ แต่บางทีเราไม่เห็นเลยนะครับ โอเค ซึ่งเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง นั่นก็คือ thermal นั่นเองครับ เวลาเราเปิด night vision ก็ยังจะมีควันอยู่นะครับ ก็ยังมองยากอยู่นะ ส่วนถ้าเราเปิด thermal เนี่ยเห็นไหมครับ ตุบ ควันหายเลย นะครับ ก็คือความสามารถของ thermal เนี่ยก็คือมองทะลุควันนั่นเองนะครับ ก็สังเกตว่าตอนนี้ยังมีควันอยู่ครับ อ่ะ กดอีกรอบหนึ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ควันเต็มเลยครับ ไม่เห็นเลยตอนนี้ กด thermal ปุ๊บปุ๊บ มองทะลุปลุกโป่งนะครับอันนี้คือข้อดีของเจ้า thermal เนาะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็วิธีปลดล็อก thermal ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การปลดล็อกก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบางคันก็ไม่มีเลยนะครับ ต้องดูดีๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็พักกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรอยากให้ผมทำอะไรเนี่ย หรือว่าอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันครับ ฝากกดใจด้วยนะบ๊ายบายครับ